และนี่คือพรีเมียมทาวน์โฮมวิวทะเลสาบสุดอลังการบนพื้นที่ส่วนกลางกว่า 6 ไร่ กับโครงการซิตี้เซนส์ราชพฤกษ์ 345 by ปริญสิริ จุดเด่นเลยนะคะ เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมหน้ากว้าง 8 เมตร ฟังก์ชันเสมือนบ้านเดี่ยว อย่างวันนี้เนี่ยจะพาไปดูบ้านเลนนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 149 ตารางเมตรเลยนะ มาด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถ เริ่มจากโซนหน้าบ้านนะคะ มีขนาด 8 เมตร สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวบ้านชั้น 1 นะคะ มีความโล่งโปร่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัด เพราะว่าด้วย ceiling ที่เขาให้มาเนี่ยสูงถึง 2.8 เมตรเลยค่ะ และที่พิเศษของที่นี่เลยนะคะ เขาเตรียมความพร้อมมาให้เรียบร้อย แถมทั้งโซนครัวแล้วก็โซนที่จอดรถเนี่ยเขาลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้านเลยนะคะ หมดปัญหาเรื่องพื้นทรุดเลย อีกหนึ่งความพรีเมียมประตูหน้าต่างกระจกบานใหญ่เนี่ยเขาทำจากอลูมิเนียมให้ความสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ แถมสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะเขาใช้เกรดเดียวกับบ้านเดี่ยวของปริญสิริเลยค่ะ ถัดมาเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างนะคะ โซนแรกนะคะเป็น O2 Club ค่ะ โซนนี้จะมีสระว่ายน้ำ half โอลิมปิกความยาวเนี่ย 25 เมตรเลย เขายังมีห้องฟิตเนสและก็ kids room ให้เราใช้บริการด้วย และถัดมากับโซน O2 Lake โซนนี้จึ้งมาก เป็นโซนทะเลสาบพร้อมสวนนะคะ ใหญ่กว่า 2 ไร่เลย และโซนสุดท้ายนะคะสำหรับ O2 Park โซนนี้เนี่ยสามารถเดินเล่นพักผ่อนได้เลยค่ะ และที่นี่เนี่ยยังเดินทางสะดวกอยู่ใกล้ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีถึงทางด่วนศรีสมานและ 15 นาทีถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยเลิศขนาดนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้น 2.39 ล้านเท่านั้นปังเกิน